สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องเจาะเลขหวยเด็ดกับส.เมืองชัยอีกครั้งนะครับ หลังรางวัลออกนะครับ ก็สำหรับในงวดนี้นะครับ 2 ตัวล่างนะครับ ก็ออก 42 นะครับ 42 ก็น่าเสียดายนะครับ แอดไปตัดเลขคู่คู่ออกนะครับ หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างตัวเดียวแอดก็เด่นที่ 2 อยู่แล้วนะครับ วิ่งล่างตัวเดียววิ่ง 2 นะครับ แต่ตามแนวทางสูตรมันจะต้องมีเลขคี่นะครับ แอดก็สรุปเป็นเลขคี่นะครับ หน่วยล่างก็คือ2นะครับ วิ่งตัวเดียว 2 เป็นเลขคู่นะครับ แอดก็เลยในตำแหน่งของหลัก 10นะครับ ก็เลยใส่เป็นเลขคี่นะครับ ก็ผิดพลาดนะครับ ผิดพลาดนะครับ อย่างหลัก 10นะครับ ที่มี 4นะครับ ก็จะมี 41 นะครับ ไม่มี 42 จริงๆนะครับ หลักหน่วยนะครับ ก็มี 2 ตัวนะครับ ชน 1 กับ 2 ก็น่าเสียดายนะครับ 42 ก็ว่ากันใหม่นะครับ ในงวดต่อไปนะครับ 42 นะครับ ในสูตรชุดเต็มมีนะครับ 42 แอดตัดออกเพราะเป็นคู่คู่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สรุปให้ผิดพลาดนะครับวันนี้นะครับ แต่ก็นะครับแอดวางชุดนี้ให้นะครับ แอดวางชุดนี้ให้สมาชิกก็ลองเลือกตัวที่ชอบนะครับ เลือกตัวที่ชอบไม่ต้องตามแอดทั้งหมดก็ได้นะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ ก็จะมีหลัก 10 ล่างนะครับ ที่แอดจับให้กับสมาชิกในช่องใหม่นะครับ ในคลิปสรุป 2 ตัวล่างนะครับ ในช่องใหม่นะครับ แต่ก็ไม่เข้าเหมือนกันนะครับ หลัก 10 ชน 2 สูตรนะครับ ในช่องนี้นะครับ ในช่องนี้แอดไม่ได้ลงให้นะครับ มี 943 นะครับ หลัก 10 ชน หลักหน่วยชน 1 กับ 2 นะครับ ก็เดี๋ยวในงวดนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับ 2 สูตรนี้นะครับ หน่วยล่างชนกับ 10 ล่างชนนะครับ เดี๋ยวแอดนำมาประกบให้นะครับ ก็อาจจะมีสัก 2-3 คลิปนะครับ ก็สมาชิกก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ สูตรแต้มนะครับ สูตรแต้มรวม 2 ตัวล่างนะครับ ชนตัวเดียวนะครับ 3 สูตรชนที่ 7 นะครับ 4 2 แต้ม แต้ม 6 นะครับ ก็มาเข้าแต้มตัวรอง ชน 2 สูตรนะครับ เข้าแต้มตัวรองนะครับ 4 2 แต้ม 6 ชุดสรุปนะครับ 2 ตัวล่าง 52 72 ชุดรอง 92 4107 นะครับ วิ่งตัวเดียว 2 นะครับ 42 ก็ชุดนี้นะครับ <laughs> ต้องมีเลขคี่นะครับ เจ็บเพราะตัวนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยสมาชิกนะครับ ที่เน้นหนักๆนะครับ ก็เบาๆนะครับ เบาๆ ก็เดี๋ยวแอดจะรีบสรุปให้นะครับสำหรับ 2 ตัวล่างก็สมาชิกก็รอติดตามนะครับแอดจะรีบสรุปให้สมาชิกนะครับ ได้นำไปใช้นะครับ ทันกับสลากดิจิตอลนะครับ ฉบับละ 80 บาทนะครับ ก็ในงวดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ 5272 นะครับ แอดลงคลิปนะครับ รุ่งเช้าอีกวันนะครับ หมดนะครับ 5272 เด่นวิ่งบนตัวเดียวนะครับ ก็วิ่งเด่นที่ 4 นะครับ รอง 5 นะครับ ก็มาตัวรองนะครับ 5 8 3 นะครับ ก็เข้าตัวรองนะครับแอดไปเลือกเด่นที่ 4 นะครับ เพราะว่า 4 ก็มีสูตรสนับสนุนอยู่นะครับ สูตรเด่นตัวเดียวนะครับ มี 4 ก็เลยวางเด่น 4 นะครับ 5 นะครับ มาตัวรองนะครับ ชุดนี้หลุดนะครับ ชุดนี้เป็น เดี๋ยวก็ค่อยมาดูนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบน ชน 2 สูตร 0 3 8 หลักหน่วยคือ 3 นะครับ 5 8 3 ก็ผ่านนะครับ หลักร้อย หลักร้อยหลุดนะครับ หลุด หลุดก็คือหลุดนะครับ เขียนตัวโตๆหลุด ชุดสรุปใช่หรือเปล่า ชุดสรุปนะครับ ชุดสรุป 3 ตัวบนนะครับ ก็มีเข้าเป็นตัวโต๊ดนะครับ 853 นะครับ 853 นะครับแล้วก็ในชุดสรุปอีกครั้งนะครับ ก็จะมี853นะครับแอดไม่ได้เลือก เด่นไว้นะครับ แต่ที่ในชุดสรุปตรงนี้ก็คือ ตัดแคบที่สุดแล้วนะครับ583ก็ถ้ามีสมาชิกได้จากแนวทางนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็รับชม เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ดูจากแนวทางของแอดนะครับ แนวทางสูตรนะครับ ก็ ทั้งหมดนะครับ มันก็มีหลายชุดนะครับ แต่แอดก็เลือกเน้นไว้นะครับ853ก็อยู่ในชุดเน้นนะครับ ก็ ลองดูนะครับ แต้มรวม3ตัวบนนะครับแต้มรวม3ตัวบน5 8 3 5 8 3กับ3เท่ากับแต้ม6นะครับก็มาในแต้มตัวเน้นนะครับแต้ม6สูตรที่ถูกก็ถูกนะครับสูตรที่หลุดก็หลุดนะครับ ไม่มีแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ0 3 8เมื่อกี้ หลักหน่วย5 8 3ผ่าน หลัก10 5 8 3 5 8 3มาครบในหลัก10เลย5 8 3แต้มนะครับแต้มหลุดนะครับ2ตัวมีนะครับ2ตัว มี83นะครับ ชุด โต๊ด ชุดโต๊ดนะครับ ก็อยู่ที่ตัวเน้นเลยนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะได้เห็นนะครับ5 8 3 ชุดโต๊ดนะครับ ชุดสรุป ชุดโต๊ด ก็มี 853 นะครับ อยู่ในตัวรองนะครับ อยู่ในตัวรอง ก็ได้อยู่นะครับ เข้าโต๊ดนะครับ เข้าก็เข้านะครับ หลุดก็หลุด 583 นะครับ ก็อยู่ในชุดเน้นนะครับ ก็ 583 ตรงๆนะครับ ในชุดโต๊ด ก็ประมาณนี้นะครับ สมาชิกที่ติดตามอยู่นะครับ ก็อาจจะมีโชคดีกันบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับ ไม่ต้องไปลงทุนเยอะแยะมากมายนะครับ นิดๆหน่อยๆก็พอนะครับ สูตรนะครับ 450 เข้านะครับ ชุดโต๊ด มางวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดนี้ 583 นะครับ ก็กลับมาเข้านะครับ สมาชิกก็ติดตามไว้นะครับ แล้วก็เลือกเองนะครับ เลือกชุดที่จากในชุดเต็มนะครับ เลือกจากชุดเต็มนะครับ ไม่ต้องเลือกเหมือนที่แอดสรุปก็ได้นะครับ แอดสรุปเด่นนะครับ 483 493 นะครับ แต่มาออกในชุดรองนะครับ เป็นตัวกลับนะครับ ก็เหตุผลก็น่าจะอยู่ที่หลักร้อยนะครับ เป็นแล้วก็แต้มนะครับ ก็เลยทำให้สลับกันนะครับ ชุดตัวตรงนะครับ อยู่ในชุดนี้นะครับ ที่แอดเลือก 853 นะครับ เพราะว่า 853 ก็มีนะครับ 583 ก็มีนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ แอดยังวางเลขเด่นล่างยังวางไม่ได้นะครับ เพราะว่าแอดยังไม่ได้ดูชุดนี้นะครับ รางวัลนะครับ เดี๋ยวแอดดูวางแล้วก็จะไปคำนวณสูตรล่างให้สมาชิกก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยชุดโต๊ดนะครับ สมาชิกก็ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ แอดวางเลขล่างให้ก่อนนะครับ ก็สมาชิกนะครับที่ได้จากแนวทางนะครับ แอดก็ยินดีด้วยนะครับ ไม่ได้ก็ว่ากันใหม่นะครับ ติดตามต่อไปนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็มาทักทายสมาชิกนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวแอดจะไปทำสองตัวล่างให้นะครับ ตอนนี้ลูกบ่าวตื่นนะครับ ตื่นแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวแอดมาทำคลิปให้สมาชิกชมนะครับ สองตัวล่างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม